สวัสดีครับ สวัสดีครับ ด้าจากช่องเย็บเก่ง Channel นะครับ วันนี้ก็ ด้าก็จะมาทำเสื้อฮาวายนะครับ ซึ่งเสื้อฮาวายตัวนี้นะครับ เพิ่งจะสรุปได้ว่า งานเช้าของเพื่อนเนี่ยครับ จะใส่เสื้อฮาวายอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตลินินสีขาวนะครับ ไว้ข้างนอกนะครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่มีเสื้อฮาวายที่สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเสื้อฮาวายด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ ทำ pattern ตัดผ้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาผ้ามาให้ดูเนาะว่าเราใช้ผ้าอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นผ้าที่ ผ้าก็จะมี3อย่างนะครับ ก็คือ จริงๆผ้าตัวเนี้ยตั้งใจซื้อมาตัดบ็อกเซอร์นะครับ เพราะว่าคือดาเป็นคนชอบ ผ้า cotton มากนะครับ แล้วก็เวลาเห็นผ้า cotton ลายสวยๆเงี้ยก็จะซื้อไว้นะครับ ก็เลยคิดว่าไอเดียว่าเดี๋ยวจะเอา ผ้า cotton หลายๆสีนะหลายๆลายนะครับ มาตัดต่อ มันจะได้ดูสนุกด้วย แล้วก็ดูไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ก็ หลักๆก็จะมีอยู่3ลายนะครับ อันนี้ด้าตัดภาพเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเย็บแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ว่าออกมาเป็นยังไงแต่หลักๆก็คือผ้าจะมี3สีนี้นะครับ3ลาย นี่ แล้วเราก็ทำ คือเราอะเลิกงาน สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ทำโอเลิกงาน สองทุ่มครึ่ง แล้วเราก็พอกลับมาปุ๊บเราก็ คิดว่าเราจะทำแล้วเราก็ทำเลย แล้วก็ ทำ pattern เสร็จตัดผ้าเสร็จตอนนี้กำลังจะลงเย็บนะครับ ตอนนี้ ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ จาก สองทุ่มครึ่งที่เราเลิกงานมาเราก็ไม่ปล่อยให้เวลาว่างเลย อันนี้เป็น ที่เราตัดนะครับ นี่ อันนี้คือชิ้นหลังลายนี้ไว้ชิ้นหลังนะครับ ชิ้นบ่า เป็นลายนี้ ชิ้นบ่าเป็นลายนี้นะครับ อันนี้แขน เราเอาลายนี้นะครับ แล้วก็ ปกลายนี้คือหลักๆเราจะเอาลายนี้ คือเราจะเอาลายฟ้านะครับ เป็นตัวเบส ก็คือเป็นตัวที่เวลามองมาว่าเสื้อเนี่ยสีอะไรก็จะเห็นเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าธีมของเจ้าสาวเป็นสีฟ้านะครับ เหมือนงานเย็นที่เราตัดไปแจ็คเก็ตอ่ะ นี่ข้างหน้า อันนี้ข้างหน้านี้ อันนี้ไม่ได้ถ่ายละเอียดนะครับ ถ่ายเป็นแค่ขั้นตอนให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายเสื้อตอนที่ เป็นเสื้อตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดด้ามีเวลามากพอนะครับ เดี๋ยวจะมีการสอนทำเสื้อฮาวายด้วย แต่ว่าอันนี้รีบจริงๆนะครับ ก็เลยให้ดูขั้นตอนนะครับ เผื่อมันจะเป็นแนวทางของเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจอยากที่จะ อยากทำก็อาจจะมาคอมเมนต์บอกด้าก็ได้นะครับ ว่าอยากทำอันนี้เป็นกระเป๋าเย็บไปแล้ว เย็บปากกระเป๋าแซกรังดุมไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรแบบเนี้ย คือมันต้องแซกรังดุม คือได้จะติดกระดุมที่ปากกระเป๋า ถ้าเกิดมันแซกทีหลังมันก็จะยากไปยากนิดนึง แต่ว่าถามว่าแซกได้ไหมก็แซกได้นะครับ แต่ว่าจะยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวด้าจะอัปเดตขั้นตอนถ่ายขั้นตอนให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้เราจุดตำแหน่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปะ อันดับแรกเราจะปะกระเป๋าก่อนนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจ ให้มันจะมาพอเวลามันเป็นตัว ปะกระเป๋ามันก็จะ เขาเรียกอะไร มันไม่ได้ยากหรอกแต่มันเกะกะนะครับ เย็บกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะต่อบ่า มา นี่เราต่อไหล่แล้วก็ต่อแผ่นหลังแล้วนะครับ อันนี้คิดหลังนะที่เราต่อไป นี่แล้วก็ แผ่นหน้า อันนี้จะเป็นบ่านะครับ บ่าก็จะเป็นลายนี้แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นลายนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะ เป็นตัวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะต่อตะเข็บข้างต่อไปนะครับ อันนี้เราจะเย็บ เข้าข้างนะครับ เราใช้วิธีการห่อตะเข็บนะ มันก็จะ เรียบร้อยแล้วก็ เสื้อเราก็จะ สวยด้วยครับ คือ ไม่เคยทำแล้วก็อยากจะลอง ทำดูนะครับว่าการห่อตะเข็บ จะยากไหมจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบเหมือนผ่าเกยนะครับ อันนี้เข้าข้างแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเหลือแค่ตรงปกนะ เดี๋ยวเราจะเข้าปกแล้วก็เย็บชายก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค อันนี้เราจะเย็บชายนะครับ ตอนนี้เข้าปกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะจุดรังดุมนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับสำหรับภาพรวม detail ใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ